ทำยังไงดีเมื่อผู้สูงอายุที่บ้านรับประทานอาหารน้อยลง วันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับผลิตภัณฑ์อาหารเพื่อสุขภาพ จากผู้ประกอบการภายในโครงการ 60 plus กัน
ซุปปั่นเบลนดีควิกเป็นอาหารธรรมชาติ แล้วก็นำมาผ่านกระบวนการผลิตในระบบอุตสาหกรรมปั่นด้วยเครื่องปั่นความละเอียดสูงนำไปผ่านกระบวนการจัดเก็บแบบ retort เพื่อจัดเก็บในซองอลูมิเนียมนะครับ สามารถเก็บได้นาน 2 ปีโดยที่ไม่ต้องใช้วัตถุกันเสีย แล้วก็ไม่ต้องแช่เย็นครับ เหมาะสำหรับผู้ป่วยหรือผู้สูงวัยที่ต้องการอาหารจากธรรมชาติ แล้วก็สามารถทานผ่านทางสายยางได้ เรามีทั้งหมด 3 สูตรด้วยกันนะครับ ก็คือเนื้อไก่มะเขือเทศ เนื้อปลาแซลมอน แล้วก็สูตรเนื้อไก่น้ำตาลต่ำนะครับ ทั้งหมดเนี่ยเป็นส่วนผสมอาหารจากธรรมชาติ 100% ไม่ได้มีการเติมสารปรุงแต่งเพิ่มเติมแต่อย่างใดนะครับ Blendy Quick ออกแบบมาเพื่อให้เพิ่มความสะดวกกับการใช้งานนะครับฉีกออกจากซอง เทใส่ภาชนะ ผสมน้ำในอัตราส่วน 1 ต่อ 1 ก็สามารถใช้งานได้เลยนะครับ จะนำไปอุ่นร้อนผสมส่วนผสมเพิ่มเติม เพื่อเพิ่มอรรถรสในการรับประทานก็สามารถทำได้เช่นกันนะครับ ผู้ป่วยหรือผู้สูงวัยบางท่านเนี่ยก็ต้องการโปรตีนเพิ่มเติมด้วยนะครับ ก็เลยเราต้องทำตัวช่วยเพิ่มขึ้นมาก็คือตัวไข่ขาวผงเอาบูควิกนะครับ ผลิตจากไข่ไก่ธรรมชาติ 100% เลย แล้วก็ไปผ่านกระบวนการผลิตแบบ spray dry เพื่อทำให้ไข่เหลวเนี่ยกลายเป็นผงขึ้นมา สามารถนำเอาบูควิกเนี่ยไปผสมกับ Blendy Quick ได้เลยนะครับ 1 ช้อนปริมาณ 4 กรัมเนี่ยให้โปรตีนถึง 3.2 กรัมนะครับ ส่วนปริมาณที่ทานในแต่ละมื้อในแต่ละวันเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับปริมาณที่แพทย์แนะนำนะครับผม ก็คงไม่ใช่เรื่องง่ายสำหรับผู้ป่วยหรือว่าผู้สูงวัยที่จะทานอาหารให้ได้หลากหลายครบถ้วนใน 1 มื้อนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย Blendy Quick น่าจะเป็นตัวช่วยอย่างดี เพราะว่าใน 1 ซอง ซึ่งปริมาณไม่เยอะมากเนี่ยมีส่วนผสมของวัตถุดิบที่หลากหลาย แล้วก็ผ่านการคำนวณจากนักโภชนาการมาแล้ว เพื่อที่จะให้มีสารอาหารครบถ้วน เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวนี้ก็จะเป็นตัวช่วยอย่างดีที่ทำให้ได้ทั้งเรื่องของโปรตีน วิตามิน เกลือแร่ต่างๆใน 1 มื้อครับ
สินค้าที่น่าสนใจภายในโครงการ 60 plus ยังมีอีกเพียบ รับชมข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ 60 plus Thailand Facebook และ YouTube ของโครงการ 60 plus อย่าลืมกดติดตามเพื่ออัปเดตข้อมูลดีๆ และสินค้าอื่นๆ อีกมากมายด้วยนะ